สวัสดีทุกคนนะคะ บ่ายวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มาชมสวนผักกัน สวนใกล้บ้านอีสานไลฟ์สไตล์กลับมาแล้วนะคะ อันนี้ อ่า หัวไชเท้า แม่นบ่แม่หัวไชเท้าเนาะนี่ อันนี้หอมป้อมนะคะ ผักสลัดนี่ เดี๋ยวไปดูกัน
สงสัยจะมีพอแล้ว
นี่ อันนี้ผัก บ้านเขาเอิ้นผักกระจ้อนเนาะ กำลังออกดอกนะคะ ต้นใหญ่มาก แสดงว่าแม่ม่านหักห้อยหักนี่หักไปลวกแล้วแม่นบ่
อะไรเนาะ
หาว่างใดนี่ติ อุ๊ยมาม่า มันคือฝ้าดอกเดียววันนี้ถ่ายคลิปอยู่
เขามีเพาะ
อันนี้ผักสลัดนะคะ ผักสลัดนะคะ มาม่า นำเสนอหน่อยค่ะ ปลูกนานเท่าไหร่คะ
โอ้เครื่องเดือนนึงเพื่ออะไรไม่จะได้กิน
เฮ้ย อย่างงามเลยเนาะ
มันผักมันยุ่น
อ่อนไหมคะคุณแม่คะ ลองจับให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
อ่อน อ่อนอ่อน
พอกินเนาะ
อืมถ้ากินดีๆนะ
อย่างงามนะคะ อันนี้คนปลูกคนเดิมเช่นเคยทุกปีนะคะ
เอา
ฤดูการปลูกผักนะคะ อ่า คุณแม่แนะนำสวนตัวเองหน่อยค่ะ คุณแม่คะ
สวนยายใจจ้า
<laughs> สวนยายใจ คุณแม่ชี้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ ปลูกอะไรบ้างคะคุณแม่คะ
ผักเทียมผักกาดห่อ
ผักกาดหอ
ผักกระจ้อน
ผักกระจ้อน
บักอันสลัด
ผักสลัด
ผักอัน อหย่างก็ขึ้นฉายอหย่างก็อหย่าง มาใช้เท้า
หอม หัวไชเท้านะคะ ก็สวยงามนะคะ เขียวปื้อๆนะคะ โอ้โห ต้นอวบนะคะต้นอวบต้นใหญ่นะคะ
ถ้าไปล้างมือก่อน
นี่
เอาของ
นู่นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ คูคณาฝั่งพูนนะคะ ก็ปลูกเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ใส่ให้ก็ย่าง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ส่วนผัก แม่ ว้าย แม่แม่ อันที่อยู่แคมป์ผักกระเทียมนี่มันคือผักกาดขาวติ
กาดห่อเขา
นี่นะจ๊ะ
เอา เอาบงก่อน
ยาวไปฮอดพุ่นนะคะ
มาเดี๋ยวมาบงใต้นี่อีกกันน่ะ
ทั้งไต่กะสิบงติ
ทางนั้นบ่ขวางนี่เรื่อง
ดินคือสิแก่นแท้นี่นะจ๊ะ สวนผักนะจ๊ะ ฝั่งนู้นนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะ อึ๊บ ผักละมุดตัวนี้ อันนี้ต้นละมุดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันแรงเนาะ ต้องได้รดน้ำมันเป็นสีเหี่ยวๆ นู่นนะจ๊ะ ฝั่งนู้นนะจ๊ะ ก็จะมี สวนผักจ้ะ บนคูคันนาบนคันแทนานะจ๊ะ นู่น เราต้องซูมไหม นี่ มันมัวเนาะ นะคะ ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ